สวัสดีครับ มาลุยกันต่อนะครับ ตอนที่3ลังที่2ครับพี่ชายนะครับกับพระสมเด็จรวยล้านล้านครับวันนี้นะครับมาให้พี่น้องได้ชมอีก20รายการนะครับเดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกันพี่ชายนะครับอยู่ที่เดิมนะครับคะอยู่ที่เดิมพี่ชายเดี๋ยวหยิบจับมาให้พี่ๆ20รายการกับ EP วันนี้นะครับมารับชมไปพร้อมกันถ้าใครสนใจลุ้นนะครับลุ้นละ200บาทนะครับค่าจัดส่ง50รับ2ลุ้นขึ้นไปฟรีค่าจัดส่งครับนะฮะมีมาให้พี่ๆอีกประมาณ 50-60 ลุ้นนะครับเอาไปลุ้นเองได้เลยนะครับนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูรายการแรกกันเลยนะพี่ชายรายการที่1ครับรายการที่1นะครับกระผมขออนุญาตเปิดเลยละกันนะครับ รายการแรกครับเปิดขึ้นมาครับรายการที่1ฮะโอ้โหรายการที่1เปิดออกมาเป็นเนื้อว่านน้ำตาลลงรักครับนะหน้ากากนวะเลยป่ะพี่ ใช่ไหม โอเคหน้ากากนวะฮะรายการท็อปเลยนะฮะรายการนี้เลขค้นเบอร์113ฮะ นี่ฮะเลขค้นเบอร์113ขอที่350บาทครับรายการนี้หน้ากากนวะโลหะครับ ต่อมาครับพี่ชายมาลุยกันต่อครับสำหรับรายการที่2ฮะรายการที่2ขออนุญาตเปิดครับ รายการที่2ขออนุญาตเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานตะกรุดเงินแท้1ดอกโรยพลอยครับเลขค้นเบอร์198ครับรายการนี้ตะกรุดเงินแท้ขอ250บาทครับรายการที่2ฮะต่อมาครับรายการที่3ครับ รายการที่3เปิดขึ้นมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อว่านน้ำตาล108มวลสารโรยพลอยเสกครับเลขค้นเบอร์132เลขค้นเบอร์132ครับรายการนี้แบ่งปันที่200บาทค่าจัดส่งนะฮะไม่มีนะครับนะยกคู่ได้350บาทครับพี่ชายนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่4รายการที่4เปิดขึ้นมาครับพี่ชายโอ้โหโอ้โหมาเลยฮะรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีคุกว่านนะฮะตะกรุดทองคำ1ดอกฮะมาเลยครับนะรายการตะกรุดทองคำออกอีก1รายการเลขค้นเบอร์หมายเลข58ครับเลขค้นเบอร์หมายเลข58ครับนี่ฮะสวยๆเลยรายการนี้แบ่งปันที่700บาทราคาเดิมพี่ชายรายการที่4นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่5นะครับรายการที่5ครับขออนุญาตเปิดฮะรายการที่5ขออนุญาตเปิดออกมาเป็นครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านน้ำตาลลงรักหน้ากากนวะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข30เปิดไปปันราคาเดิมพี่ชาย350บาทครับนะฮะรายการที่6ครับ ต่อมารายการที่7ครับ รายการที่7เปิดขึ้นมาพี่ชายโอ้โหรายการนี้ว่านน้ำตาลลงรักแดงครับโรยมวลสารพี่ชายเลข code number หมายเลข3เลขตัวเดียวหลักเดียวเลขบนบนพี่รายการนี้200บาทจับคู่350บาทได้เลยนะพี่ชายนะต่อมาครับพี่ชายรายการที่7ฮะ รายการที่7เปิดขึ้นมาพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อมหาว่านปัดนาคตะกรุดเงินแท้1ดอกครับเลข code number ขอลุ้นหน่อยพี่เลข code number หมายเลข132ฮะเลข code number หมายเลข132พี่ชายรายการนี้ตะกรุดเงินแท้ขอ250บาทครับขอที่250บาทครับพี่ชายนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่8ฮะ รายการที่8ครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาพี่ชายโอ้โห มาเลยครับรายการนี้เนื้อดำใบลานหุ้มทองคำแท้ 99.99% ฝังพลอยเขียวเหนียวซับครับขออนุญาตชมเลข code number หน่อยพี่เลข code number องค์นี้หมายเลข34หรือ35นะพี่นะเนี่ยฮะรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ที่ 1,200 บาทครับ 1,200 บาทครับพี่ชายรายการที่13ฮะโอ้โห เดือดแล้วฮะเดือดแล้วนะครับนะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่9นะครับรายการที่9เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีรวมมวลสารโรยพลอยเสกครับนี่พลอยเสกเม็ดใหญ่เลข code number 120ฮะเลข code number 120รายการนี้200บาทจับคู่350บาทได้เลยนะพี่ชายนะต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปเป็นรายการที่10ฮะ รายการที่10เปิดขึ้นมาพี่ชายรายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อดำใบลานโรยมวลสารโรยพลอยเสกครับรายการที่10นี่ฮะรายการนี้เลข code number หมายเลข48ขอที่200บาทพอพี่ชาย200บาทพอพี่ชายสามารถจับคู่ได้ที่350นะครับต่อมาครับรายการถัดไปพี่ชายเป็นรายการที่11ฮะรายการที่11เปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาว่านต่อซับโรยพลอยเสกเม็ดใหญ่นะฮะฝังเพชรนังหน้าอกพี่ชายเลข code number 178ฮะรายการนี้ขอที่200บาทจับคู่350ได้เลยนะครับรายการที่11นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่12นะครับรายการที่12เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านนะฮะ นี่เนื้อว่านดอกทองฮะตะกรุดเงิน1ดอกพี่ชายโรยว่านนี่ครับ เลข code number 175นะครับรายการนี้เอาไป250บาทครับเอาไป250บาทครับพี่ชายรายการนี้ตะกรุดเงินแท้ครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่13 รายการที่13เปิดออกมารายการนี้เป็นเนื้อเขียวโภคทรัพย์ปัดนาคฝังพลอยพี่เนื้อเขียวโภคทรัพย์ปัดนาคฝังพลอยพี่เลข code number หมายเลข74ฮะเลข code number หมายเลข74รายการนี้200บาทนะครับจับคู่350บาทได้เลยนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรับ2ขึ้นไป600พี่นะครับนะต่อมาครับพี่ชายรายการที่14ฮะโอ้โห14เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อดำกากยายักษ์คุกว่านเหลืองแสงตะกรุดเงินแท้3ดอกฮะโอ้โหเลข code number 186พี่ชายเลข code number 186พี่ชายรายการนี้ขอที่350นะองค์นี้ขอ350บาทครับพี่ชายรายการ top ๆเลยนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่15รายการที่15เปิดขึ้นมาพี่ชายโอ้โหรายการนี้เนื้อดำใบลานตะกรุดทองทิพย์9ดอกโรยมวลสารเลข code number หมายเลข52พี่ชายรายการนี้ขอ450รายการนี้ขอ450บาทครับพี่ชายรายการที่15นะครับเนี่ยผมพอปิดกล่อง นะครับ นะฮะเด็ดๆทั้งนั้นเลยพี่ชายนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่16ครับ รายการที่16ขออนุญาตเปิดฮะ16ขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้อฟ้าว่าน มหานิยมนะครับเนื้อฟ้าว่านมหานิยมเลข code number หมายเลข53ครับรายการนี้ขอที่200บาทพอพี่ชายรายการนี้ขอ200บาทพอพี่ชายนะครับสามารถจับคู่ได้350ได้เลยนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่17รายการที่17เปิดขึ้นมาครับโอ้โหรายการนี้ฮะเป็นเนื้อว่านสบู่ลวดตะกรุดเงินแท้3ดอกเลข code number หมายเลข144เลข code number หมายเลข144รายการนี้เอาไป300บาทพอครับพี่ชายรายการนี้เอาไป300บาทพอครับพี่ชายนะครับรายการที่17นะครับ ต่อมาครับรายการที่18นะครับรายการที่18เปิดขึ้นมาฮะรายการนี้เป็นเนื้อเขียวโภคทรัพย์รวมมวลสารฝังท้องไหลครับเลข code number หมายเลข16กระดกทรัพย์ครับรายการนี้เอาไป200บาทจับคู่350บาทได้เลยครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่14รายการที่14เปิดขึ้นมาพี่โอ้โหรายการนี้เนื้อผมชอบเลยรายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันว่านมหานิยมเลข code number หมายเลข110ฮะเลข code number หมายเลข110พี่รายการนี้250บาทจบให้ครับนะต่อมาครับพี่ชายรายการที่20รายการที่20เปิดขึ้นมาครับ รายการที่20เปิดขึ้นมาพี่โอ้โห รายการนี้ฮะเป็นหน้ากากเงินแท้รายการนี้เนื้อดำใบลานลงรักสนิมทองรายการนี้หน้ากากเงินแท้เลข code number 35ครับรายการนี้แบ่งปันที่450บาทราคาเดิมพี่ชาย450บาทราคาเดิมครับสำหรับวันนี้ก็มีแบ่งปันมานี้พี่ชายนะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยกันนะครับขอบคุณมากครับ